สวัสดีครับสวัสดีกันอีกจักคลิปนะครับเป็นตอนที่2นะครับทำยังไงให้หญ้ากินนีมอมบาซา เจริญงอกงามยั่งยืน อยู่กับเราได้ตลอดนะครับ ว่าสิปลูกเลี้ยงหรือปลูกขายนะครับผมคลิปก่อนเป็นเรื่องน้ำนะครับต่อไปเชื่อมโยงมาถึงเรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยนะครับผม ช่วงนี้หญ้างามแห้งพี่น้องใหญ่เกี่ยวว่าท่านเลยแหละครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ แสดงว่าเพิ่นจัดการบริหารได้ดีนะครับเนาะหญ้าชนิดนี้เจริญเติบโตได้เร็วครับ แทงขึ้นมาทันทีนะครับแทงยอดแทงใบตามขึ้นมาทันทีนะครับเพิ่งเกี่ยวได้มือเดียวนะครับ แทงยอดแทงใบตามขึ้นมาทันทีนะครับ คลิปนี้ก็จะรวมถึงว่านะครับ ข้อเสียในหน้าฝนด้วยนะครับ ถ้าเราเกี่ยวไม่ทันนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หญ้าอายุเท่าไหร่ ต้องรีบเกี่ยวออกให้เรียบร้อยภายในแปลงนะครับถ้าปล่อยยืดยาวนะครับมันจะเกิดอย่างขึ้นนะครับผมทายเป็นหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับพื้นที่ที่ผมทายนิยมใช้เพาะเมล็ด แล้วนำต้นพันธุ์มาปลูกหรือแบ่งตอพันธุ์มาปลูกในพื้นที่ซึ่งได้ผลดีนะครับเด้อเพิ่นใส่อยู่2วิธีพี่น้องเด้อ ต่อมาข้ามขั้นตอนมาถึงนะครับการนำต่อไม้ลงมาปลูกในแปลงนะครับการนำต่อไม้ลงมาปลูกในแปลงพี่น้องก็ต้อง แรกๆพี่น้องก็ต้องค่อยกำจัดวัชพืชออกก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับ1 ถึง 2 อาทิตย์นี่ยังจะไม่ให้พวก บาง1 ถึง 2 อาทิตย์บางพื้นที่ยังจะบ่ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามนะครับ ให้เพื่อตั้งหลักตั้งลำได้ก่อนนะครับจังสิค่อยให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามไปใน ระยะเวลาต่อไปนะครับ คือ1 ถึง 2 อาทิตย์นี่บ้อนให้นะครับก็จะรอให้วัชพืชเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ตากทางวัชพืชต่างๆออกนะครับจะคอยให้ฝุ่นให้ปุ๋ย เพิ่นนะครับแต่ว่าน้ำให้ทุกวันนะครับน้ำให้ทุกวันในระยะเวลานั้นนะครับ ให้ทุกวันนะครับผม ต่อมานะครับมาถึงเรื่องฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่ใส่ จะใส่เป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับ ฝุ่นขี้ไก่ ซึ่งข้อมูลต่างๆที่สอบถามมาคือฝุ่นขี้ไก่นะครับ จะสามารถเร่งผลผลิตให้โตได้เร็ว อย่างงามเร็วว่าต่อไปนะครับอย่างงามได้เร็วครับพี่น้อง การให้นะครับอยู่ที่ความเหมาะสมผ่านมาจากระยะเพิ่นก็จะให้ในช่วงปลูกไม้นะครับในช่วงปลูกไม้เพิ่นจะให้แล้วก็ ผิวด้วยปุ๋ยเคมีนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อเร่งให้เพิ่นงามนะครับ นำมาปักลงนะครับถ้าเป็นเริ่มจาก แบ่งต่อพันธุ์มากก็จะเร็วแน่ครับน่าจะประมาณ 15-20 วันนะครับก็จะได้เกี่ยวนะครับเกี่ยวเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าเป็นการเพาะเมล็ดแล้วนำมาปลูกนะครับ อาจจะใช้เวลาอยู่ ร่วมๆเดือนนะครับร่วมๆเดือนนะครับพอเพิ่นเป็นต้นอ่อนนะครับ เป็นต้นอ่อนอยู่ต้องใช้เวลาให้เพิ่นตั้งหลักตั้งลำนะครับ จะบ่ทันได้เกี่ยวเลยนะครับ ถึงจะซาก็นำต่อพันธุ์ แบ่งมาปลูกนะครับ แต่ว่าการดูแลการจัดการคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันครับผม ฝุ่นนะครับฝุ่นหรือปุ๋ยเคมีนะครับ มันจะมีความเข้ม ของมันอยู่ในตัว ความเข้มของฝุ่นของปุ๋ยที่เราให้ไปนะครับลงไปในแปลงอยู่ในตัวนะครับอยู่ในตัวนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาให้แต่ฝุ่นนะครับไม่มีน้ำนะครับให้แต่ฝุ่นบ่มีน้ำนะครับ พี่น้องก็คิดเบิ่งนะครับ บ่มีน้ำเลี้ยงแต่ข่อยให้อยู่ฝุ่นปุ๋ยให้ลงไปในแปลงอยู่ หญ้าเราก็จะเหลืองนะครับเกิดการใบเหลืองโคนเหลืองนะครับ ถามว่า ตายบ่ระยะยาวอาจจะมีผลนะครับ อาจจะมีผลในระยะยาวนะครับ อาจจะมีผลในระยะยาวถ้าไม่มีน้ำในแปลงเลยนะครับถ้าไม่มีน้ำในแปลงแบบว่าปลูกแล้วไม่มีน้ำหรอกฝุ่นนี่ระยัดลดนะครับ มีผลนะครับมีผลฉะนั้นมันจะพ่วงมาถึงว่าการที่มีระบบน้ำที่มั่นคงนะครับ ด้วยวิธีใดก็ตาม นะครับด้วยวิธีใดก็ตาม น้ำจะไปช่วยละลายปุ๋ยหรือฝุ่นที่เรานำหว่านลงในแปลงนะครับ นะครับละลายนะครับละลายให้เขาเจือจาง ลงไปนะครับเจือจางลงไปดูดซึมลงไป ในพื้นดินนะครับสู่รากของหญ้าของเราที่เราปลูกไว้นะครับจะงามนะครับที่จะงามนะครับผม นะครับมันจะพ่วงมาจากคลิปก้อนนะครับถ้ามีน้ำนะครับ แต่ถ้าเรามีน้ำอย่างเดียว ไม่มีฝุ่นมีปุ๋ยให้ ได้ไหมนะครับได้ครับแต่มันกับบ่งามเท่าที่ควรนะครับใบมันก็จะบ่เขียวต้นก็จะบ่อวบนะครับ แต่ก็ได้ไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นคนก็กินอาหารอย่างเดียวนะครับเนาะ บ่ได้อาหารเสริมของหวานบ่ได้กินนะครับกินแตลาบงัวกับ หัวไก่ <laughs> จินตนาการไปตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นมันจะพ่วงสอดคล้องกัน ไปทุกอย่างนะครับ แล้วทำอย่างไร ในการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ให้แปลงหญ้าเฮางามยั่งยืนอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อยู่ทั้งเอาหันกลับมามองถึงว่าแล้วให้ฝุ่นให้ปุ๋ยอย่างไรหญ้าเจริญงอกงามเติบโตได้เร็วนะครับเติบโตได้เร็วนะครับ วิธีการให้นะครับ วิธีที่ดีก็คือเกี่ยวออกแล้วให้ตามนะครับเกี่ยวออกแล้ว ให้ฝุ่นตามเลยทันทีนะครับฝุ่นคือฝุ่นขี้ไก่นะครับให้ตามเลยทันทีนะครับ พร้อมด้วยปุ๋ยเคมีนะครับให้ไม่ปริมาณที่เหมาะสมนะครับปุ๋ยเคมีนี่บ่ได้ให้หลายนะครับถ้าให้ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ปุ๋ยมีความเข้มนะครับปุ๋ยเคมีมีความเข้มนะครับ ทั้งสองอย่างก็มีความเข้มแหละครับทั้งฝุ่นขี้ไก่นะทั้งปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมีจะค่อนข้างจะแรงกว่าอยู่นะครับค่อนข้างจะแรงกว่าในให้ปริมาณที่มากใบก็จะเหลืองนะครับ ใบก็จะเหลืองนะครับลำต้นเหลืองนะครับผม ลำต้นเหลืองให้เยอะเกินไปนะครับ มันจะเน้นเป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับมีบางเจ้าถึงก็บอกว่าฝุ่นขี้ไก่นะครับผม แม่นบ่ให้ ปุ๋ยเคมีเลยนี่ก็งามคือกันนี่ครับขอแต่ว่าจะขาดฝุ่นขี้ไก่นะครับเพิ่นว่านะครับบางเจ้าเพิ่นแนะนำนะครับผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้เพิ่นแนะนำนะครับ ขาดบ่ได้ฉะนั้นปุ๋ยเคมีเพิ่นก็ให้เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับเพื่อเร่งผลผลิตนะครับ ซอยเร่งนะครับเป็นตัวซอยเร่งให้ใบ เขียวงามนะครับ ลำต้นอวบสวยแต่กอได้ดีนะครับผม พ่วงมาถึงว่า ให้มันได้ผลดีนะครับก็คือว่า ตัดออกแล้วให้ตามนะครับตัดออกแล้วให้ตามนะครับผม ฝุ่นขี้ไก่จะอยู่ได้อยู่ประมาณถ้าเป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับ2 รอบจะให้ครั้งนะครับคือตัดออกนะครับ ตัดออกรอบนี้ใส่ไป รอบตัดต่อไป เป็นรอบที่2ยังบอนให้ก็ได้นะครับยังบอนให้ก็ได้นะครับ พี่น้องเข้าใจบ่ครับหมายความว่าตัดออกต่อนี่ปั๊บนะครับต่อพี่น้องเห็น ก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามต่อไป เจียวรอบที่2นะครับเจียวรอบที่2ยังบอนให้ก็ได้นะครับจะอยู่ได้2รอบการเจียวรอบ3จังให้ประมาณนี้ก็ได้นะครับหรืออยู่ที่ ลูกค้าอีกได้บัตรคนว่าครับอยู่ที่ลูกค้าว่าออเดอร์เร่งๆเข่านะครับลูกค้าต้องการเยอะ ให้ทุกรอบยิ่งดีนะครับ หันมามองถึงเรื่องน้ำครับผม น้ำ ทำไมต้องมีไว้นะครับ นี่แหละครับบัดมันสิมาเข้าว่าพ่วงเสียกันนะครับน้ำตรงนี้ไว้เพื่อนะครับ ให้ความชุ่มชื้นนะครับให้ความชุ่มชื้นเสริมเข้าไปกับตอนที่หลังจากเขาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแล้วนะครับปุ๋ยกับฝุ่นจะมีความเข้มดังที่ผมบอกนะครับถ้าให้ตะฝุ่นตะปุ๋ยไม่ลดน้ำนะครับ หญ้าจะเกิดการเหลืองต้นเหลืองใบเหลืองนะครับ ต้องรดน้ำตามนะครับเพื่อไปซอย เจือจางนะครับซอยเจือจาง ในฝุ่นปุ๋ยที่เขาให้ไป นะครับนะพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับนี่ต้นที่เพิ่นตัดออกนะครับเพิ่นก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามนะครับ ถ้าออเดอร์เขาหลายก็ ให้ทุกรอบก็ได้นะครับน้ำนี่สำคัญครับบ่ให้ขาดนะครับน้ำไม่ขาดนะมันจะมั่นคงยั่งยืนนะครับน้ำบ่ให้ขาดครับวิธีใดก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องว่าต้องใส่ระบบเสาสปริงเกอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่บุคคลนะครับอยู่ที่บุคคลว่า เขาจะจัดการ ให้น้ำเพิ่นได้จังใดนั่นจังจะควรปลูกนะครับจังจะควรปลูกและได้ผลดี พี่น้องหันมาเบิ่งนะครับ หญ้าที่น้ำไม่ถึงนะครับเบิ่งครับหญ้าที่น้ำไม่ถึงนะครับไปบ่ถึงนะครับหญ้าชนิดเดียวกันนะครับนี่ นี่ครับ ในแปลง พี่น้องก็สังเกตเบิ่งความสมบูรณ์นะครับ ต้นเป็นไงครับความสมบูรณ์ทาง ต้นทางใบเพิ่นนะครับ น้ำพุ่นนะครับน้ำอยู่หุ่นใจมันบ่ถึงนะครับเสาสปริงเกอร์ อันนี้จะเป็นอยู่ส่วนที่ในแปลงแต่ว่า มันมาบ่ถึงนะครับเนาะน้ำมาบ่ถึงพี่น้องก็ลองเบิ่งในภาพดังที่เห็นน้ำผม นะครับใบจะแหลมเล็กนะครับต้นไม่อวบแตกกอไม่ได้นะครับ แตกกอได้บ่ดีนะครับผม ฉะนั้น ทุกอย่างมีความสำคัญมีองค์ประกอบ เชื่อมโยงใส่กันนะครับ เชื่อมโยงใส่กันนะครับ ต่อมาจะเชื่อมมาถึงเรื่องว่า ปัญหาของหญ้าชนิดนี้นะครับ ในนาฝนนี่แหละครับผม <laughs> ในนาฝนนะครับ เบิ่งที่แหละครับมันก็งามโพดงามโพนะครับเนาะ ปัญหาที่ตามมาก็คือหญ้าโตเร็วเกินไปแหละครับบาดนี้ <laughs> หญ้าโตเร็วเกินไปพี่น้อง เกิดจาก น้ำจากทางธรรมชาติเนาะครับเนาะ ทำให้หญ้า โตและงามเร็วเกินไปนะครับ มันจะมีข้อดีกับข้อบ่ดีนะครับข้อเสียกับข้อดีข้อดีก็คือว่าถ้าตลาดเฮาดีนะครับโตเร็วก็บ่ยังเนาะพี่น้องเนาะ โตเร็วแห่งดีแล้วว่าซั่นเดี๋ยวตัดได้เรื่อยๆนะครับตัดได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ คือตัดขายได้ตลอดนะครับมันยาวเร็วนะครับ ถ้าตลาดเท่าไหร่นี่ล่ะนะครับ ถ้าตลาดเท่ากว้างแต่ถ้าตลาดไม่กว้างปัญหาที่ตามมานะครับ คือหยังครับ รวมไปถึงผู้ปลูกเลี้ยงนำเด้อครับบ่แม่นว่าอยากได้หญ้ายาวแล้วก็จะ ปล่อยให้โตไปเรื่อยบ่ได้สนนะครับปล่อยให้ยาวให้ใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ปัญหาที่ตามมาของ หญ้านะครับถ้าอายุมากขึ้น ในฤดูที่เพิ่นงามเองโดยธรรมชาติหรือว่าเฮาตั้งใจบ่เฮาบ่เข้าใจว่า เพิ่นอายุเพิ่นหลายขึ้นมันจะเกิดปัญหาหยังบางคนพี่น้องอยากได้หญ้าหลายเนาะครับเนาะก็ปล่อยเพิ่นใหญ่ไปเลย ปล่อยเพิ่นใหญ่เพิ่นโตไปเอง อยากได้หลายมันออกไป อยากได้หลาย ปัญหาที่ตามมาก็คือนะครับ หญ้าชนิดนี้เหมาะสมเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ เริ่มได้ตั้งแต่15มื้อพี่เนาะครับเนาะ14 15มื้อ ถึง20วัน25วันนะครับนี่ยังเหมาะสมอยู่นะครับ ยังเหมาะสมอยู่ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเลยมาถึง1 เดือนนะครับ หญ้าสิแก่เกินไปครับผม <laughs> หญ้าแก่นะครับหญ้าแก่นะ หญ้าแก่นะครับต้นแข็งขึ้นป้อง นะครับขึ้นคอขึ้นป้องนี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ขึ้นคอขึ้นป้องขออนุญาตด้วยครับของสวน เนี่ยนะครับขึ้นคอขึ้นป้องนะครับ นี่ คอสองเริ่มที่ตามมาได้ครับนี่ แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่ยังคอเดียวอยู่นะครับเนาะ ยังคอเดียวอยู่เนี่ยหญ้ามีอายุนะครับ เกี่ยวบ่ทันนะครับ ปัญหาที่ตามมากับผลผลิตรอบต่อไปก็คือถ้าหญ้าแก่นะครับ หญ้าแก่ ใส่ด้านใส่ในเพิ่นนี่ใส่ด้านในเพิ่นจะแข็งนะครับแข็ง แข็งนะครับ ซึ่งรอบต่อไปนะครับ ใบหญ้าหรือยอดหญ้าเขาจะแท่งขึ้นมาบ่ได้นะครับ แท่งขึ้นมาบ่ได้ นั่นคือข้อเสียถ้าเขาปล่อยให้หญ้าเขา เกินอายุรอบที่จะตัดนะครับ มันจะคุ้มค่าในการเกี่ยวตอนแรกนะครับคือว่าเขาอยากได้หญ้าหลายนี่ได้แน่นอนแหละครับอยากได้หญ้าหลายได้แน่นอนนะครับ แต่รอบต่อไปผลผลิตจะ ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นี่ดังพี่น้องเห็นไผก่อนซ่อนนะครับเนาะแต่ว่านี่อายุอยากมีอายุแน่แล้วนะครับ ขึ้นคอขึ้นป้องที่สองแล้วนะครับ ขึ้นคอขึ้นป้องที่สองแล้ว พี่น้องเห็นไผกระเสียนซ่อนเนาะปล่อยไว้เง่าซ้ำนี่ก็น่าเอาสันเนาะ <laughs> นะครับผม อันนี้มันก็อยู่ที่พื้นที่ละครับกับอยู่ที่พื้นที่กับตลาดนะครับถ้าผู้ ปลูกขายนะครับผมถ้าผู้ปลูกขายถ้าผู้ปลูกเลี้ยงพื้นที่น้อยก็อาจจะเกี่ยว14 15มื้อนี่ก็เกี่ยวนะครับงัวจัก 3 ตัวในพื้นที่ไร่หนึ่งนี่มันก็อาจจะทันอยู่แล้วครับเพราะผู้เลี้ยงต้องให้ทุกมือนะครับถ้าผู้ขายถ้าบ่มีงัวมีควายนะครับ ในพื้นที่หลายๆช่วงที่หญ้าหลายๆใน บ่ว่าสิเป็นผู้ปลูกขายหรือทางธรรมชาตินี่ครับ จะเกิดผลเสียแบบนี้นะครับ รวมไปถึงผู้เชื่อมโยงไปใช้ว่านั่นแหละครับผู้เลี้ยงสัตว์อยู่บางที่ก็ เสียดายหญ้าปล่อยให้หญ้าก่อนนะครับ เกิดผลเสียในรอบต่อไปเลยพี่น้องเด้อ การเจริญเติบโตของเพิ่นอาจจะเคยได้อย่างสี่นะครับ จากเคยได้อย่างสี่รอบต่อไปมันจะได้ หญ้าจำนวนหน่อยลงนะครับให้หญ้าเฮางาม มันก็ต้อง เทสตามกระบวนการที่ แนะนำไปนะครับ ข้อมูลที่ผมได้ผมก็สอบถามจากพี่น้องผู้บรรปลูกนะครับ ฝุ่นปุ๋ยน้ำนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ เชื่อมโยงไปถึงความมั่นคงในการปลูกของเฮาแล้วครับ ต่อไปเฮาก็จะ ได้หญ้างามอยู่ตลอดปี ที่ใส่เลี้ยงหรือที่ใส่ จำหน่ายก็ดีนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้พี่น้องผู้สนใจในการปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่นะครับจินนีมอมบาซานะครับจากตอนที่1เรื่องน้ำ ตอนที่2มาเรื่องฝุ่นปุ๋ยนะครับความเหมาะสมในการให้นะครับ เป็นจังใดนะครับเนาะ มื้อนี้ครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม